อย่าว่าแต่พระสงฆ์เลยพระเครื่องคนยังมีกล้องจะดูจะเช่ายังมีส่องแล้วส่องอีกเลยอ่ะทำไมพระสงฆ์ไม่ส่องบ้างเล่าเพราะนั้นส่องหน่อยอุปนิสัยใจคอท่านดีไหมคนจนคบอย่างหนึ่งคนรวยคบอย่างหนึ่งไหม
เออ อ๋อ
ตนีทีเหนียวหรือใจกว้างใจแคบไหม
อืม
ที่ที่ท่านอยู่รกรุงรังหรือสะอาดสะอ้านไหม
อืม
ดูให้ครบอย่าดูข้อใดข้อหนึ่ง
หลวงพ่อครับทำไมคนจำนวนไม่น้อยเลยสังคมเนี่ยทุกวันนี้ที่บอกว่า พระพุทธนี่เขานับถือพระธรรมเนี่ยเขาก็นับถือแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเอาพระสงฆ์แล้วอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะข่าวคราวพฤติกรรมของพระสงฆ์บางรูป
อืม
ไปกระทบใจเขาทำให้ใจเขาขาดความเชื่อมั่น
อืม
ที่เรียกว่าขาดความศรัทธา
ซึ่งอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเลย
ไม่ได้มีวันนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วเหมือนกัน
อ้าว
พระพุทธเจ้าก็โดนนางจินตมานวิกาโดนอะไรต่ออะไรเป็นแต่เพียงว่าชาวพุทธมีปัญญาลึกซึ้งขนาดไหนที่จะสแกนพระสงฆ์
สุดท้ายต้องกลับมาเรื่องปัญญาอีกแหละ
ปัญญาหนีไม่พ้นเพราะปัญญาเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้เราตัดสินใจถ้าเราตัดสินใจบนขาดปัญญาแล้วก็จะมีโมหะคือความเข้าใจผิด
ครับ
เช่นที่พูดตะกี้บางคนไม่เอาพระสงฆ์นั่นเป็นความเข้าใจส่วนตัวนะแต่มันไม่ได้เข้าใจตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าสอนว่าไตรรัตน์เนี่ยมันขาดกันไม่ได้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขาดกันไม่ได้
คือต้องอยู่ครบองค์สามเสมอ
ถูกต้องแล้วก็คำว่าพระสงฆ์นั้นรวมทั้งพระสมมุติสงฆ์คือพระภิกษุที่อุปสมบทมาที่ยังไม่บรรลุธรรมเป็นสมมุติสงฆ์พระอริยสงฆ์พระอริยสงฆ์เราจะตัดออกได้ยังไงพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร
ครับ อ๋อ
ยังคงอยู่ที่ฮะหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ทวดก็ยังเป็นพระอริยสงฆ์อยู่
อัครสาวกหรือว่าสาวกของพระเจ้าเนี่ยที่ผ่านมาก็คือถือว่าเป็นอยู่ในหมวดพระสงฆ์เหมือนกัน
อยู่ในพระสงฆ์
โอ
หลวง้พ่อหลวงปู่ต่างๆก็อยู่ในพระสงฆ์
ครับ
และเป็นไปไม่ได้หรอกที่พระสงฆ์จะงัดกันชั่วหมดทั้งอดีตและปัจจุบันแล้วพระสงฆ์ไทยก็มีตั้งหลายแสนรูปสแกนลงไปดีๆว่ามีความผิดที่ลงหนังสือพิมพ์ถึงหมื่นรูปไหมถึง 10% ไหม
นี่ไงหลวงพ่อคราวนี้คือคนที่บอกว่าเขาไม่เชื่อเนี่ยให้แนะแนวทางเขาเนี่ยควรจะบอกว่าให้เขาเนี่ยควรจะต้องทำยังไงดี
เปิดใจสองลงหาข้อมูล
ก็คือ search ข้อมูลเลย
search ข้อมูลเลยมันหาข้อมูลไม่ยากเนี่ยหาข้อมูลพระนะเอาดูวันเดือนปีเกิดยังดูได้เลยว่าเกิดมาจากวันแล้วท่านบวชใครเป็นอุปัชฌาย์ท่านจบการศึกษาที่ไหนนิสัยใจคอเป็นอย่างไรผลงานท่านทำอะไรมาบ้าง
นี่เป็นข้อมูลที่พึงหาได้
อย่าว่าแต่พระสงฆ์เลยพระเครื่องคนยังมีกล้องส่องเลยยังมีจะดูจะเช่ายังมีส่องแล้วส่องอีกเลยอ่ะทำไมพระสงฆ์ไม่ส่องบ้างเล่าเพราะนั้นส่องหน่อย
เออ อืม
หนึ่งอุปนิสัยใจคอท่านดีไหม
อ
สอืงท่านวางตัวเหมาะสมเป็นสมณะไหม
ม ครับ
คนจนคบอย่างหนึ่งคนรวยคบอย่างหนึ่งไหม
อ๋อ
ตนีทีเหนียวหรือใจกว้างใจแคบไหม
อืม
ที่ที่ท่านอยู่รกรุงรังหรือสะอาดสะอ้านไหมดูให้ครบอย่าดูข้อใดข้อหนึ่ง
ถ้าเราอยากจะรู้พระองค์ไหนเราก็ต้องไปคลุกคลีกับพระองค์นั้น
ต้องไป
คือไม่ใช่ว่าแค่ฟังต่อๆเข้ามาไม่ได้
อย่าฟังแล้วสรุปไม่ได้ต้องดูแล้วดูนานๆด้วยนะอย่าดูประเดี๋ยวประดาวดูบริบทก็อย่าดูเฉพาะวัดใหญ่สะอาดสะอ้านดูต่อไปอีกว่าท่านสอนอะไร สอนถูกสอนผิด อะไรอย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่าคือใครคนหนึ่งเห็นจากรูปจากข่าวในพวกโซเชียลออนไลน์เนี่ยเชื่อเลยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิไหมหลวงพ่อ
ก็ยังไม่ถือเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ว่าขาดเหตุผล ไปเอาตนเป็นใหญ่ เป็นอัตตาธิปไตยะ
ฉะนั้นคือจะรู้ต้องเข้าไปรู้ด้วยตัวเอง
ถูกต้อง
เข้าใจแล้วครับหลวงพ่อขอบคุณครับ
เจริญพร
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666